จังหวะนี้ครับขวาก็มีครับซ้ายก็มาครับยังไงครับส่ง missile มายังไงครับโอ้โหแบบนี้ก็หมาหมูเลยเฮ้ยไม่ใช่นะครับหมาหมูนะครับ ตอนนี้นะครับพี่ยามาโตะของเรานะครับก็จอดอู่นานเกินไปแล้วนะครับลองเอามาขัดสนิมกันบ้างนะครับผม มาดูกันนะครับว่าจะไปต่อได้หรือไม่ครับกับตำนานที่ยังหายใจอยู่นะครับขอคนละ1ไลค์นะครับ1คอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณปู่ยามาโตะด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้คุณปู่ยามาโตะนะครับเล่นต่อไปด้วยนะครับ ขั้นแรกนะครับก็เอาเจ้าแมลงปอนะครับหรือเครื่องบินโบราณลำนี้นะครับไปเปิด map ก่อนเลยนะครับตอนนี้นะครับก็มีเรือผิวน้ำนะครับจำนวน4ลำนะครับแล้วก็เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับก็เปิด map แล้วนะครับเจออาหารจานโปรดของยามาโตะเลยนะครับ ก็คือเรือบรรทุกเครื่องบินนั่นเองนะครับ สาเหตุที่ถูกใจยามาโตะนะครับก็คือพื้นที่หน้ากว้างนะครับของเรือนะครับทำให้ปืนของยามาโตะนะครับ โดน damage เต็มๆนะครับสวยพี่สวยตอนนี้ครึ่งหลอดแล้วนะครับก็คือยามาโตะนะครับถูกใจเลยนะครับถ้าเจอเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ ก็จะทำ damage ได้เต็มๆนะครับสำหรับเรือเครื่องบินนะครับ แล้วก็พยายามเก็บให้เร็วนะครับเพราะเรือเครื่องบินนะครับมีเครื่องบินเยอะพอสมควรเลยนะครับแล้วก็เรือยามาโตะนะครับ AA ของเรานะครับหรือเครื่องป้องกันทางอากาศของเรานะครับก็โหดเกินนะครับขนาดเครื่องบินลำอื่นนะครับที่มีเรือเยอะๆนะครับกว่าจะแตกนี่เรือเราจมไปแล้วนะครับบอกเลยนะครับเครื่องป้องกันนะครับโหดเกินนะครับสำหรับยามาโตะนะครับ ถ้าเราเก็บเรือเครื่องบินได้นะครับก็เก็บไปก่อนเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับ เวลาเจอเครื่องบินนะครับเราก็อาจจะเสียเวลาและโดนจมไปได้นะครับ ถ้าเรามีโอกาสจมเรือเครื่องบินนะครับก็จมไปก่อนเลยนะครับ สวัสดีวัยรุ่นอาชิการะนะครับผมวัยรุ่น missile 4 burst นะครับ น้องนี่เอวดีจริงๆเลยนะครับโยกไปโยกมาโยกไปโยกมายังไงครับกันไกลครับเรียบร้อยครับยังไงจะจมไม่จมยังไงโอ้โหโอ้โหยังไงกันไกลผ้าไหมเรียบร้อย โยกซะเอาซะเหนื่อยเลย ไก่นี้นะครับก็ขันได้จริงๆเลยนะครับสนใจต้มยำไก่ไหมครับผมเดี๋ยวจัดไปให้สักหม้อหนึ่งเฮ้ยไม่เอานะเกรงใจใจเย็นวัยรุ่นยังไงครับผมเฮ้ยใจเย็นอย่าหมาหมูดิเฮ้ยอย่าหมาหมูดิใจเย็นใจเย็นส่ง missile มาแล้วครับยังไงครับจะโดนไหมโอ้มครึ่งหลอดแล้วเลือดเรา ยังไงขอจมไปทีละลำนะวัยรุ่นโอ้โหเรือลำนี้ก็จมยากเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยครับ missile มาอีกลูกครับยังไงครับโอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย วัยรุ่นลายสีเขียวยังไงยังไงมาเสียวเหรอครับยังไงเราจะจมหรือเขาจะจมเรานี่แหละจะจมเลือดแสนกว่าแล้วนะครับผม เอา main cannon ไปกินตูมสวยอัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งนะครับยังไงครับผมจะจมไม่จมยังไงกันไกลผ้าไหมอะไรยังไงเรียบร้อย สวยพี่สวย bye bye นะครับผมขอโทษด้วยนะครับผม เขาก็เล่นเก่งเหมือนกันนะเนี่ยเกือบจมเหมือนกันนะเนี่ยเอาเรื่องครับผม ตอนนี้นะครับก็เหลือพระเอกของเรานะครับ SMX 25นะครับผม Submarine Legendary นะครับผม เรือดำน้ำตำนานนะครับผม ได้ฉายาว่าเจ้าแห่งนินจานะครับผมคอยดูนะครับผมว่าผมจะยิงทันหรือเปล่านะครับว่านินจาจริงหรือไม่นะครับเวลายิงนี่ต้องกะระยะเผื่อๆมากๆเลยนะครับผม เวลาเคลื่อนที่นี่เร็วมากครับยังไงครับเจอแล้วครับยิงไป main cannon ตูม โอ้โหไม่โดนเลยเร็วเกิน เรืออะไรครับเนี่ย ก็คือมันแคบเกินไปนะครับเรายิงเผื่อไม่ได้เลยนะครับต้องยิงระยะนั้นเลยนะครับเมื่อกี้ก็เลยไม่โดนนะครับผมแล้วก็เรือของเรือดำน้ำลำนี้นะครับข้อเร็วพอสมควรเลยนะครับสำหรับ SMX 25นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ถอยเรือไปด้านหลังนะครับเพื่อรอดักหน้าเรือของมันเลยนะครับผมแล้วก็จัด main cannon ไปสักชุดหนึ่งครับผม ไปกับเสื้อกางเกงแล้วครับรองเท้าเลยนะครับผมจัดไป1ชุดครับ มารอดูกันเลยนะครับว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะครับผมแต่ถ้าเขาดำน้ำนี่เราไม่ไหวแน่นะครับผม ถ้าเขาดำน้ำนี่เรารอยาวๆเลยนะ
ตอนนี้นะครับเราก็รอเรือ SMX 25นะครับออกมาจากหลังภูเขาน้ำแข็งนี้นะครับไม่อย่างนั้นนะครับเราก็จะยิงไม่ได้นะครับเนื่องจากมันไม่ออกมานะครับ เดี๋ยวให้ SMX 25นะครับมอง cannon ไปเลยครับยังไงครับ main cannon ไปกินสวยที่สวยยังไงครับ
เอา small gun ไปกินครับยังไงครับผมต่อได้ปืนเล็กครับยังไงครับยังไงครับจะจมไม่จมเรียบร้อยครับก็ damage นะครับ1.3 ล้านนะครับแล้วก็ ship 5ลำนะครับแล้วก็ EXP 30,000 กว่านะครับเงิน 400,000 โอเคเลยนะครับขอแถมให้อีกแฟนใหญ่หนึ่งแล้วกันนะครับผมอีกตาหนึ่งนะครับผมมาชม insert สวยๆกันนะครับของยามาโตะนะครับก็ผมปรับภาพสูงสุดเลยนะครับตอนนี้นะครับก็เครื่องร้อนเป็นว่าเล่นเลยนะครับผมไม่รู้จะระเบิดคามือหรือเปล่านะครับผม <laughs> ขอกำลังใจด้วยนะครับขอคนละ1ไลค์ก็พอนะครับผม สวัสดีเรือเครื่องบินด้วยนะครับผมวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับผมกับอาหารจานโปรดนะครับของยามาโตะนะครับผมไม่รู้ว่าเขาถือร่มหรือเปล่าหรือใส่เสื้อกันฝนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจัดฝนกระสุนปืนใหญ่ไปให้ main cannon ไปกินสวยพี่สวยยังไงโดนไหมยังไงเอากัน small gun ไปกิน ตูม ขอเก็บไปทีละลำแล้วกันนะครับผมยังไงครับผม เอา small gun ไปกินปืนกลางไปกินครับผม ต่อด้วย main cannon อีกทีนะยังไงรอ reload แป๊บหนึ่งนะครับยังไงครับ เอา main cannon ไปกิน โอ้โหไปแล้วครับยังไงครับจะโดนไหมจะโดนไหม ผมมีเทคนิคนะครับสำหรับคนที่เล่นยามาโตะนะครับ1นะครับต้องเปิด map นะครับให้เห็นฝ่ายตรงข้ามก่อนเลยนะครับแล้วก็2นะครับเราต้องยิงปืนกลางหรือปืน small gun ไปก่อนนะครับเพื่อให้รู้ว่าปืนที่เรายิงไปโดนนะครับผมแล้วก็ค่อยต่อด้วย main cannon นะครับหรือปืนใหญ่หลักนะครับไม่อย่างนั้นนะครับเราจะเปลืองกระสุนนะครับไปโดยเปล่าๆนะครับเช่นเรือเล็กแบบนี้นะครับไม่แนะนำให้ยิง main cannon นะครับเปิดตัวนะครับเวลาเรายิง main cannon นะครับระยะ reload นะครับก็จะช้ากว่าปืนอื่นนะครับ ให้เรายิงปืนเล็กหรือปืนกลางไปก่อนนะครับแล้วก็ เมื่อเรารู้ว่าโดนนะครับก็จัด main cannon ไปเลยครับยังไงครับผมสวยแล้วนะครับผมเก็บไป2ลำนะครับ โอ้โหสวัสดีครับพี่อ้วนของเรานะครับไทย100นะครับผมคำว่าไทยก็คือประเภทนะครับผมประเภท100นะครับ CN ประเภท100นะครับก็คือ CN ไทย100นั่นเองนะครับยังไงครับผมเรือดำน้ำแต่ไม่ดำน้ำก็สวยสิครับแบบนี้ ยังไงครับผมรอมงด้วย main cannon นะวัยรุ่น เอา main cannon ไปกิน จะหายไหมตูมสวยครับเรียบร้อยครับผมหายไปในพริบตาครับผมแต่ถ้าเขาดำน้ำนี่รับรองนะครับเรือเรานะครับน่าจะไปคุยกับปะการังใต้ทะเลแน่นะครับแต่เขาไม่ดำน้ำนะครับก็ เป็นต่อให้เรือยามาโตะเลยนะครับ โอ้โห ถ้าเล่นสักไกลแบบนี้นะครับ พี่ยามาโตะนะครับไม่ถูกใจถึงนี้นะครับกับเรือไกลและเรือเร็วนะครับผมยิงโคตรยากนะครับผมสาดไปรัวๆครับผมมันต้องโดนบ้างแหละ พันนัดโดนนัก2 ลำนัดก็ยังดี <laughs> ยิงไปรัวๆครับผมโอ้โหไปบังกับเรือเครื่องบินอีกยังไงฝ่ายเราเรียบร้อย โดนก็จมไปแล้วครับผมใช้005ครับผม โอ้โห เล่นสักไกลเลยนะวัยรุ่นโอ้โหยิงไปรัวๆครับผม ที่ผมไม่ยิง main cannon นะครับก็ให้รู้ระยะก่อนนะครับก็โดนบ้างนะครับไม่ถือว่า ยิง fail ซะทีเดียวนะครับผม ยังไงครับผมโอ้โหอยู่สักไกลนะครับผมยิงยากหน่อยนะครับผม ยามาโตะนะครับหัวร้อนแน่นะครับใครเล่นยามาโตะนะครับถ้าเจอเรือเร็วนะครับแล้วก็เรือที่เคลื่อนที่ได้ไวนะครับก็จะหัวร้อนหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับผม ปืน small gun แล้วก็ปืนกลางนะครับก็ reload ไวพอสมควรครับยิงไปครับผมไม่ต้องกลัวกระสุนหมดครับผมเพราะกระสุนของเรือยามาโตะนะครับ infinity นะครับผมไม่จำกัดกระสุนเลยนะครับผมยิงไปรัวๆครับผมไม่ต้องซื้อกระสุนนะครับผมยิงไปเลยครับผมไม่ต้องเสียดายนะครับ ให้ก็รู้บ้างนะครับว่าให้ไผ่เป็นไผ่นะครับผมเอา main cannon ไปกิน น่าจะไม่โดนนะตูมโอ้โหเอาเรื่องมะม่วงสุกเลย 30,000นะครับเมื่อกี้นะครับบอกแล้วนะครับไอ้ยิงปืนกลางแล้วปืนเล็กไปก่อนนะครับผมก็เล่นไม่เก่งเท่าไหร่นะครับแค่ภาคเอา potato นะครับหรือภาคเอามันนะครับผมยังไงครับผมยังไงกันไกลเฮ้ยโดนไหมโดนไหม ขออีกที สาดกระสุนกันแบบนี้นะครับนึกว่าอยู่ในงานลอยกระทงเลยนะครับผมจุดพลุอันใหญ่เลยนะครับแต่ไม่ใช่พลุนะครับผมเป็นปืนของยามาโตะนะครับแล้วก็ CN Type 005นะครับ055นะครับขอโทษทีนะครับผมโอ้โหยิงรัวๆครับผมเป็นภาพที่สวยงามนะครับผม ใครจะจมนะครับยังไงครับผมยังไงกันไกลยังไงจะจมไหมโอ้โห อึดจริงๆเลยนะเรียบร้อยสวยพี่สวย ก็เหลืออีกลำหนึ่งนะครับผม อ้าวสวัสดีครับผม สวัสดีพี่รุ่นใหญ่ด้วยนะครับผม CN Type 004 นะครับผมเป็นเรือที่ถือด้วยทองนะครับผม เป็นเรือบวกทอง 20% นะครับบวกเงิน 20% ด้วยนะครับเป็นเรือตำนาน epic อีกลำหนึ่งนะครับที่ถือว่าโหดพอสมควรเลยนะครับ ฟาร์มดีมากนะครับก็มี bomber นะครับ1ลำนะครับแล้วก็เป็นโดรน1ลำนะครับแล้วก็ฮอ2ลำเลยนะครับถือว่าโหดพอสมควรเลยนะครับแล้วก็มีเครื่องบินจู่โจมอีกนะครับแล้วก็เครื่องบินลาดตระเวนอีกนะครับแถมยังมี ยิงเครื่องป้องกันทางอากาศนะครับไม่ต้องถามถึงนะครับผมจำนวน8เครื่องด้วยกันนะครับสำหรับ ถ้าคลิปนี้นะครับถึง200ไลค์นะครับ ผมจะซื้อลำนี้นะครับลำ CN Type 004นะครับมารีวิวให้เลยนะครับผม แล้วก็ มาเล่น gameplay ให้ดูนะครับว่าจะวุ่นวายขนาดไหนนะครับเครื่องบินโคตรเยอะนะครับผม โอเคนะครับก็ ด่านนี้นะครับก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง MWTH นะครับ